สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็สิมาย่างตลาดเด้อจ้า ซื้อกุ้งฝอยจ้า มาย่างตลาดสด นี่ล่ะจ้า กุ้งฝอยตัวเด้งๆ โอ้ พู้นน่ะ อันนี้ก็มาวิธีทำกันเลยจ้า ขั้นตอนแรกเฮาก็ล้างกุ้งให้สะอาดก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ก่อนที่เฮาสิมาปรุงอาหาร นี่ก็เฮ็ดล้างทำความสะอาดหลายน้ำอยู่ค่ะ ก็เก็บเศษนู่นนี่นั่น อันนี้ก็น้ำปลาจ้า โอ้ น้ำปลาข่อยคือสิแซ่บนัวหลายเนาะ จนหมดขวดพะนะ โอ้ย ผงชูรสจ้าพี่น้อง ใส่พริกป่นจ้า มักเผ็ดก็ใส่หลาย มักเผ็ดน้อยก็ใส่น้อย อันนี้ตามด้วยข้าวคั่วเด้อจ้า ข้าวคั่ว บีบบักนาวใส่เด้อจ้า มักเปรี้ยวก็ใส่หลาย อันนี้ใส่สอง เขาเอิ้นว่าหยัง สองกีบสองเปียง นั่นละ <laughs> โอ้ย จวกน้ำปลาร้าหลายโพด ใส่น้ำปลาร้าเพื่อความนัว อันนี้ก็คนให้เข้ากันเลยเด้อจ้า โอ้โหนะ สีสันน่าแซ่บบ่จ้าพี่น้อง นี่จ้ะ เฮาก็มาใส่ตะไคร้หอมจ้า เครื่องเคียง ซอยหอมผักชีกับตะไคร้ ใส่รวมกันจ้า ก็คนให้เข้ากันเลยเด้อจ้า พู้นแหล้ว ตามด้วยพริกโดด พริกชี้ฟ้า พริกอิหยังเกาะเขาเอิ้นน่ะ สีแดงๆ เออ นั่นละ อิหยังก็แล้วแต่ <laughs> นี่ล่ะจ้า พู้นล่ะ สู้เป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง พู้นน่ะ โอ้ย เอาข้าวเหนียวมาตุ้ยบัดนี้ ว้าย แซ่บปานหยัง เข้ากันคักพี่น้องเอ้ย พู้นน่ะ โอ้ย เว้าแล้วก็กลืนน้ำลายเจ้าของเนาะ หาสูเนาะ <laughs> นี่แล้ว พร้อมด้วยข้าวเหนียวข่อยนึ่งฮ้อนๆ เลยเด้อนี่พี่น้อง ขาดบ่ได้ข้าวเหนียวนี่ นี่ อันนี้ก็ผักเด้อจ้ะ ผักแคแล้วก็อัน อิหยังก่อนี่ อันกระชายขาว ผักลิ้นฟ้า ถั่วพู แตงกวา ถั่วพูข่อยงามบ่พี่น้อง ปลูกเองเด้นี่ พู้นแหล้ว ผักแพวจ้า ขาดบ่ได้ กินกับก้อยกุ้งจ้ะ หื่นจมูกปานหยังพี่น้องเอ้ย <laughs> ผักแพว ผักหลายอย่างอยู่พี่น้อง เอามา เฮาก้อยกุ้งแซ่บๆ พู้น บ่ต้องเว้าหลายหรอกพี่น้องเอ้ย มาปั้นข้าวเหนียวโลดจ้า พู้น ข้าวเหนียวข่อยนึ่งเองก็จะขาวจุนพูนพู้นแหล้ว พู้น เอามาตุ้ยโลดบัดนี้ โอ้ย ใส่ปากเด้อพี่น้อง บัดเนี่ย แซ่บปานหยัง